เรื่องนี้ก็ก้อมๆเรื่องผู้บ่าวไปเล่นสาว เสี่ยวหมอกันหมู่พวกกันนี่แหละสามคน คำแรกมากกับพากันไปเล่นสาวแล้วว่านี่
ไปเฮาหมอท่านเฮ้ยต้องห่วงหรอกบ้านนี่เฮาคืนให้ก็ได้สาวนี่ท่าน ไป
ท่านมันก็มืดเนาะไฟฟ้าก็บ่มีเด้แถวนั้น
โอ้ย ย่างได้ดีแล้วหมอท่านขี้ตมให้หลายได้ฝนตกเลย โอ้ยงูท่านว้ายห้ามนี่ก็ตื่นเบิดท่านเว้ยตัวตื้อๆก็เสียแล้วเฮ้ย เสียแล้วเนาะท่านดำคือลืออยู่เทเป็นห้อยรถชักกระยานเขาท่าน ไป
ย่างมา หยอกกันมานำทางเบ้าเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่สู้กันฟังแล้วบาดนี้
ระวังระวังระวัง ขี้ตมได้แถวนี่ข้างหน้าแห่งขี้โพดิ
ย่างมาน้ำกันบาดนี้ เพิ่นก็บ่เห็นกองขี้ควายตัว แนวหนทางมันมืดเนาะ ทั้งย่างทั้งเบิดเหยียบเบะรวด
ว้ายท่านห้ามเอ้ยกูเหยียบหมวกกูท่าน
ไอ้ที่สองย่างมาบาดนี้ก้มลงหยิบ
ปั๊บรวดไหวกูท่านหมวกขาดห้าม
ตัวตืมนะ ผู้คนที่สามบาดนี้ได้ยินเขาว่าหมวกขาด
หมวกขาดกระเตะทอนตัวท่าน
เตะเลย
ว้ายห้ามเอ้ย
กองยิงไว้มุนอาญา
เอ้ยเตะขี้ควายใส่กันนะปอดมึงเอ้ย